สวัสดีครับ City Bike นะครับวันนี้พามาชมของเล่นใหม่นะครับ นี่คือไฟหน้านะครับตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ ของเพิ่งมาถึงร้านเลยนะครับ นี่หน้าตาแพ็กเกจเขาเป็นแบบนี้นะครับมาดูราคาก่อนราคา 890 บาทนะครับนี่มาแบบนี้นะครับ มีฉลากมีคำอธิบายพร้อมเรียบร้อยเลยนะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวแปลให้นะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เขาบอกไว้ว่า 700 ลูเมนนะครับโอ้โห700 ลูเมนเนี่ยแสงเนี่ยนะครับดีมากๆเลยนะครับหันมาดูด้านหลังครับ material นะครับชิ้นงานนะตัวของชิ้นงานเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ PVC นะครับก็คือพลาสติกนั่นเองนะครับนะ waterproof นะครับนะ IP66 นะครับแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 2,200 มิลลิแอมเลยนะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 700 ลูเมนนะครับนะดีไซน์ก็อยู่ที่ 101 นะครับคูณ 29คูณ 29มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก 100 กรัมนะครับโอ้โหเบามากๆเลยนะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีโหมดนะครับให้ดูด้วยว่าโหมดเนี่ยมีโหมดอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เปิดออกมานี่นะครับก็จะมีด้านในเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวเรือนนะครับของตัวไฟนะครับนี่มีเมาส์นะครับตัวนี้เป็นเมาส์เดี๋ยวจะบอกว่าเมาส์ตัวนี้ดียังไงนะครับแล้วก็สายชาร์จนะครับเป็นสายชาร์จข้างหนึ่งเนี่ยเป็น USB นะครับนะเสียบกับ USB อีกข้างหนึ่งเป็น Type C นะครับสำหรับใครที่ใช้ Type C เนี่ยหรือว่ามีสายชาร์จ อเนกประสงค์อะไรประจำอยู่แล้วเนี่ยเสียบได้เลยนะครับหรือว่าจะเอาสายตัวนี้ไปใช้ก็ได้นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยก็เป็นเมาส์ที่สำหรับติดกับแฮนด์นะครับแล้วก็ออกแบบมาดีมากเลยนะออกแบบมาดียังไงครับต้องบอกว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยนะครับปกติแฮนด์จักรยานเนี่ยมันมีหลายขนาด ต่อให้มันมีขนาดเดียวเนี่ยช่วงตรงกลางมันก็จะมีความป่องด้วยนะครับหรือว่าคุณจะไปเอาไปติดกับนะเป็น hand over นะครับแฮนด์ 31.8 แฮนด์ 25.4 นะครับหรือว่าไปติดตรงไหนของจักรยานก็ตามเนี่ยนะครับจริงๆไม่ได้ติดแค่แฮนด์ด้วยนะคุณจะไปอะแดปเตอร์ติดที่คอนะครับที่คอแนวตั้งนะคอเป็นแนวตั้งนะเป็นแฮนด์แนวนอนไปติดอะไรก็ตามตะกงตะเกียบนะครับหรือว่าเป็น rack ก็ตามเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมาส์ตัวนี้ดีมากนะคือพูดง่ายๆมันเป็นเมาส์รัดอเนกประสงค์นะครับนี่นะเมาส์รัดอเนกประสงค์โอ้โหออกแบบมาดีมากนะครับผมชอบมากๆเลยเมาส์ที่เป็นเมาส์แบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเมาส์ที่เป็นขันน็อตจับกับแฮนด์อย่างเดียวเนี่ยนะมันไม่อเนกประสงค์นะครับมันรัดเฉพาะแฮนด์นะครับมันไปรัดอย่างอื่นไม่ได้นะอันนี้ก็ว้าวมากๆเลยนะครับนะแล้วตัวเมาส์เนี่ยนะครับ เขาออกแบบมานะเป็นเขาเรียกว่าเมาส์ที่เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเนี่ยค่อนข้างเป็นสากลนะครับก็คือคำว่าสากลก็คือเราสามารถนะครับเอาไปสวมกับอุปกรณ์อื่นๆได้เช่นขาไมค์อะไรก็ตามเนี่ยครับเขาจะชอบใช้เป็นเมาส์ประมาณนี้กันนะครับเนี่ยนะเสียบแล้วก็บิดนะครับเนี่ยล็อกอย่างเงี้ยนะครับนะปัจจุบันเนี่ยเมาส์นะครับเขาจะชอบใช้แบบนี้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถหยิบตัวนี้เนี่ยนะครับนะไปใช้กับเมาส์อะไรก็ได้หรือคุณจะซื้อเมาส์แยกนะครับเพื่อติดตั้งนะครับกับไฟ Dahon รุ่นใหม่ด้วยนะครับนะตัวนี้ผมเรียกว่าเป็นไฟ Dahon นะครับรุ่น 700 ลูเมนนะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับพูดถึงเมาส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมาส์เนี่ยเขาให้มา 2 ตัวนะครับนี่แล้วก็เป็นตัวแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เป็นเมาส์ลอยเมาส์นี้คืออะไรครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เราติดตัวนี้เมาส์ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขาตัวนี้นะจะเป็นขา 2 แง่งนะครับสำหรับนะครับล็อกกับ นี่เลยนะครับ เมาส์ที่มันเป็นเมาส์แบบกล้อง Action Camera นะครับ หรือว่าเป็นพวกเมาส์อะแดปเตอร์นะครับนะฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบ3 ขานะครับ แล้วฝั่งตัวนี้เป็น 2 ขานี่ออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถเอาเมาส์ตัวนี้ไปรับกันได้กับตัวอะแดปเตอร์ที่เรามีนะครับอะแดปเตอร์พวกนี้เนี่ยมักจะเจอนะครับในพวกกล้อง Action Camera นะครับหรือว่าตัวยึดนะครับต่างๆเนี่ยเขาจะชอบใช้เมาส์ตัวนี้กันนะครับ นี่แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผม insert มานะครับว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันเกาะอยู่ตรงไหนได้บ้างจักรยานของเรานะครับ นี่ก็เป็นเมาส์อเนกประสงค์นะครับ ก็เท่ากับว่าใน1กล่องเนี่ยนะครับคุณสามารถมีเมาส์นะครับ ขาจับ 1 ตัวนะครับที่เป็นตัวนี้นะเป็นเมาส์ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะนะครับเอาไปใส่กับพวกอะแดปเตอร์พวกนี้นะครับนะนั่นเองนะเป็นประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาโฟกัสนะครับที่ตัวไฟแล้วกันนะครับ ตัวไฟเนี่ยนะครับนะถ้าเทียบกับขนาดฝ่ามือประมาณนี้ครับโอ้โหเล็กกว่ากับฝ่ามืออีกนะครับถ้ากำไปเนี่ยมิดเลยนะครับเนี่ยโอ้โหมองแทบไม่เห็นเลยนะกำไปนี่มิดเลยนะครับเล็กมากนะครับแล้วก็บรรจุแบตนะครับ 2,200 นะครับ2,200 นี่เป็นประมาณนี้นะครับโอ้แล้วหน้าตาเขาดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับนะหน้าตาดูโฉบเฉี่ยวนะครับตรงจุดชาร์จเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับเป็น Type C นะครับนะเป็น Type C ตัวนี้นะครับเป็น Type C โอเคแล้วก็ นะครับแน่นอนครับตัวหลอดไฟเนี่ยนะครับปัจจุบันก็เป็น LED กันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าจะมีกี่โหมดนะครับเริ่มนะครับ Start นะเดี๋ยวให้ความรู้ไปด้วยเลยนะครับเวลาเราใช้อุปกรณ์ไฟต่างๆพวกนี้นะครับนะเดาได้ไม่ยากเลยนะครับการกดเนี่ยนะครับมันจะมีการกดไม่กี่อย่างนะครับ1กดค้าง2กดคลิก3กด double click นะครับประมาณนี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับการเปิดเนี่ยเขาจะกดค้างนะครับ นี่เป็นแบบกระพริบนะครับตอนแรกเนี่ยผมเปิดแบบกระพริบไว้นะครับเวลาจะเปลี่ยนนะครับเวลาจะเปลี่ยนแสงกดอีกหนึ่งคลิกครับ แสงเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับแสงเขาจะเปลี่ยนไปนะกดอีกหนึ่งคลิกครับ นี่นะครับเป็น3แล้วนะ เป็น4แล้วนะครับ กลับมาที่โหมดเดิมนะครับโหมดกระพริบก็มีประมาณอยู่4โหมดนะครับ ว่าแล้วเวลาจะเปิดติดค้างนะครับให้ส่องพื้นถนนเนี่ยนะครับนะก็กด double click ครับ นี่นะครับก็มันจะเป็นติดค้างนะครับติดค้างแสงแรงนะครับอันนี้แสงแรงสุดนะครับ1นะกดอีกทีนึง drop ลงมานะครับเป็น2นะครับกดอีกทีนึง drop ลงมาเป็น3นะครับกดอีกทีนึง เป็น 4 นะครับเท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 8 โหมดด้วยกันนะครับโอ้โหนะแล้วก็เดี๋ยวพิสูจน์อีกทีนึงนะครับ กดอีกทีนึงปุ๊บ โอเคกลับมาสว่างนะครับ แล้วทีนี้เวลาจะปิดนะครับ ก็ให้กดค้างนะครับ กดลึกๆหน่อยตรงนี้ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปุ่มตัวนี้เนี่ยนะครับนะต้องใช้การกดนะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับนะออกแรงหน่อยเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรกันนะครับ เวลาเราเผลอไปจับไปสะกิดเนี่ยมันจะได้ไม่เปิดเองนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมกดเอ๊ะทำไมไม่ติดสักทีอ๋อพอกดนะครับแรงนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการเปิดนะ เพราะว่าเขาตั้งใจเนี่ยนะครับ ให้มาเป็นเขาเรียกว่ากันมันเปิดเองนั่นเองนะครับเขาจะเขียนว่า Child Lock นะครับเนี่ยก็คือกันเด็กๆเนี่ยมากดนะครับ อะไรเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะก็ฝากไปด้วยนะครับนะกับไฟรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ 890 บาทของเข้าแล้วนะครับเราต้องบอกว่าไฟจักรยานเนี่ยใช้งานอเนกประสงค์นะครับ นอกจากใช้กับจักรยานแล้วเนี่ยนะครับนะคุณก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ บางทีเดินไปไหนมาไหนดึกๆดื่นๆนะครับ หรืออยากจะเปิดส่องอะไรก็ตามเนี่ยในความมืดนะครับ แม้กระทั่งคุณไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ไปนั่น หรือใช้ในงานก็ตามเนี่ยนะครับนะเนี่ยเวลาผมใช้ในงานนะบางทีผมชอบเอาไฟจักรยานมาส่องด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ฝากไปด้วยนะครับ 890 บาทนะครับ ไฟรุ่นใหม่ครับ Dahon 700 ลูเมนครับ สวัสดีครับ